กลุ่มผู้สูงอายุยังเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ แต่ว่าสงกรานต์ปีนี้ลูกหลานมีโอกาสกลับบ้านก็อยากจะรดน้ำขอพร ได้ส่งต่อกำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นต้องรดน้ำขอพรแบบวิถีใหม่ค่ะ การใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้อโรคบนสิ่งของที่นำมาไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในการรดน้ำขอพรนี่เป็นขั้นตอนแรกที่กลุ่มเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอดอยสะเก็ดและลูกหลานดำเนินการค่ะ ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเป็นแบบ New Normal และปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็คือไม่ยื่นของให้กับผู้สูงอายุโดยตรง สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ เว้นระยะห่างขณะทำกิจกรรม เพราะว่าตระหนักดีว่าผู้สูงอายุนั้นถือเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อ จึงต้องป้องกันการติดเชื้อขั้นสูงสุดนี่อาจจะเป็นภาพหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างสำหรับการไหว้ผู้สูงอายุในช่วงสงกรานต์ปีนี้ค่ะ